กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะน้องมนก็เพาะพันธุ์เมล็ดมะเขือเทศไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ซุ้มที่น้องมนจะทำถัดมาจากซุ้มถั่วนี้น้องมนจะทำเป็นซุ้มมะเขือเทศนะคะ ก็ต้องเลยเพาะพันธุ์เพาะเบี้ยเมล็ดมะเขือเทศเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าเขาขึ้นเมื่อไหร่ก็จะทำเป็นซุ้มนะคะ ก็ทำเหมือนกันกับซุ้มถั่วนี่แหละค่ะทำเป็นซุ้มเล็กๆนะคะ ต่อจากซุ้มถั่วมาเลยนะคะ ถัดกันมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ จะทำการเพาะเมล็ด ต้นมะเขือเทศก่อนนะคะ ก็เป็นมะเขือเทศเล็กนะคะ ที่ใส่ส้มตำแล้วก็ตำน้ำพริกได้นะคะ ก็รอลุ้นดูนะคะ ว่ามะเขือเทศของน้องมนจะได้กินไหมนะคะ แต่ส่วนมากก็ เททิ้งจาก จานส้มตำเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้น้องมนได้เก็บกินเรื่อยอยู่นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวตั้งใจ เพาะพันธุ์เพาะต้นก็ตั้งใจปลูกจริงๆแล้วมันจะขึ้นไหมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะกับขอบคุณ FC ทั่วโลกนะคะ ที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ
พ่อพุ่มผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้ ฮะโอโอนอโอโอโอนอฮะโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหิน ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหาย มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงนั่นแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอ้ออนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานนอ บ้านของ เฮ มวนเอ้ยโอ้โอ ฮะโอโอนอโอโอโอนอฮะโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลายาเดินพายนับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงนั่นแหล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอ้อนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานนอ บ้านของ เฮา หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดพาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแก ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา ลุงแจ้งพ่อปุ่มผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้ ฮะโอโอนอโอโอโอนอฮะโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหิน ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหาง มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงนั่นแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอ้ออนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานนอ บ้าน
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพาะ พันธุ์ไว้ก่อนนะคะ เพาะต้นเบี้ยมะเขือเทศไว้ก่อนนะคะ ถ้าเขางอกขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ ค่อยบำรุงนะคะ แล้วก็ค่อยทำซุ้มให้เขาอยู่เหมือนซุ้มถั่วนี่แหละนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกับขอบคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้น้องมนค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงนะคะร่ำรวยทุกท่านนะคะ กับสวัสดีค่ะ ก็ลุ้นนะคะลุ้น รอให้ต้นมะเขือเทศนะคะ มันงอกนะคะ งอกไวๆนะคะ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหิน